แต่ว่าผมทดลองให้เบิ่งเลยว่ามันได้
กรณีที่น้ำขุ่นแบบนี้เลยนะครับ
นี่ขี้ดิน
ท่านลูกค้า เครื่องกรองน้ำไม่มีเครื่องกรองน้ำชนิดใดในประเทศนะครับ ที่ทำให้ ปัญหาน้ำขุ่นให้หายได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับมี product ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำขึ้นมาแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ
หาแก้วน้ำที่ใส่ไม่ได้หมด
เนี่ยครับ อยากให้ดูเลยนะครับ คือน้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นมากนะครับ เหมือนน้ำโคลนเลยนะครับ นี่ครับกำลังจะเปิดนะครับ น้ำขุ่นๆตรงนี้ จะสามารถนะครับทำให้ ความขุ่นของน้ำนะครับ หายไปได้เลยนะครับ คอยดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าต้องการนะครับ ก็ให้ติดต่อนะครับ ร้าน ช่างยายโสธรนะครับ 0935239161 นะครับ มาดูครับน้ำนะครับ ที่เปิดเสร็จนะครับ นี่ครับ ทางช่างเปิดมานะครับ ใสได้เลยนะครับ สามารถซักผ้าอาบได้เลยนะครับ อันนี้คือน้ำใช้ใช่ไหมครับ อันนี้คือน้ำใช้นะครับนี่ครับเนี่ยใสอย่างนี้เลยนะครับ จากน้ำที่ขุ่นนะครับ ขุ่นมากๆนะครับ นี่ครับคือนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ พร้อมมีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ ยโสธร101นะครับ แล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ ครับ นี่พี่เขาจะให้ดูน้ำนะครับ ว่าขุ่นขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับน้ำขุ่น นะครับ น้ำต้นทางแล้วก็น้ำปลายทางที่สามารถใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเปิดให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ ออกมาไซส์เลยนะครับ คือทางช่างแก้ปัญหาตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีปัญหาตัวนี้นะครับ ให้ติดต่อ มาเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ